ไม่เอา
น้องไม่หนักเหรอหมวกกันน็อกพ่อทำไมน้องเสรินจัง
จะเอาเหมือนผมเหมือนพี่ตูนนะครับผมเหมือนพี่ตูน
เหมือนพี่ตูนที่ไหน
เหมือนพี่ตูนยาวยาวยาวใน
อุ้ยทำไมรู้จักพี่ตูน
ทูบอะ
พี่ตูน YouTube เหรอแม่ไม่รู้จักนะ
มันยาวไง
ไม่ใช่พี่ตูนบอดี้สแลมเหรอ
มัน มองไม่เห็นนะเด็กอะ
ไม่ใช่พี่ตูนบอดี้สแลมเหรอ
ไม่ใช่
ทำไม
อย่ามองกว่า
ดุกดิกดุกดิกดีนะ ดู ดูดูดู โหปล่อยมือด้วยเหรอ จะไม่ตกสร้างเหรอ จะไม่ตกคลองที่สี่เหรอตรงนั้นน่ะ โอ้โห ขี่ซิ่งเนาะ โอ้ยโอ้ยปล่อยมือด้วยเหรอ กลับมาเร็ว โอ้โห ดูทำหน้า ทำอะไรอ่ะ น้อง